ครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่ไปฟังความฝันแม่ภัคเรียบร้อยได้ตัวเลขเป็นที่เรียบร้อยเนาะวันนี้พ่อเที่ยงจะพาพี่พน้องไปเบิ่งสูตรคำนวณแม่ภัคว่ามีตัวใหม่เข้ามาอีกชุดหนึ่งจะเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวไปถาเบิ่งถาชมมาพร้อมกันไปครับบ่หลายอย่าห่างไปฟังชัดๆจากปากแม่ภัคเลยครับผม
สูตรไสสูตรสูตร
สูตรสูตรตำไทยนี่แหละครับผม
สูตรเต็มบ่
ครับสูตรเอานี่แม่ภัคมั่นใจนี่แหละเอาตัวแม่ภัคมั่นใจนี่ซะ
อยู่ไสล่ะ เอาน้อยเดียวนี่เนาะ
ครับเอาขอบสวัสดีครับผมแม่ภัคสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะกราบสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทางบ้านนำเด้อค่ะ
อ่านี่ล่ะเขาเจ้ามากมากว่าหวัดดีที่ทางบ้านน้ำเด้อนี่ล่ะ <laughs> ไปหาอันอันผู้ให้ข่าวอยู่หม่องอื่นคือยังบ่มีผู้ใดหวัดดีแน่นี่เขาเจ้าว่า แต่เป็นภาคนี่เราเว้าดีครับ
แต่ไปขายลอตเตอรี่ยังหวัดดีว่าทุกคนเด้อค่ะสิรับเงินก็ดีขอบคุณค่ะ
อ่าเนาะครับเนาะเอามาเบิ่งบัดนี้เป็นสูตรคำนวณครับผม
ค่ะ
ลาแม่ภัคกับยกยกตัวร่องขึ้นมาให้เป็นตัวตัวเด่นเลยครับผมท่านผู้ชมเพราะว่ามันไปเข้ากับความฝันเนาะแม่ภัคเนาะ
ค่ะ
ทั้งความฝันทั้งของจริงเลยที่แม่ภัคเห็น
แม่นค่ะ
นี่ครับผม
ที่ศูนย์เก่าแม่บ่ออกหรอกเพราะว่าแม่ออกไปแล้วเนาะเอาแต่โตจริงๆเนี่ยเนาะ
ครับเอาว่างโลดแม่ว่างลงโลดให้
โตขาด
เอฟ ซีเบิ่งน้ำเนี่ย
โตโตขาดว่ามันสิมานี่ล่ะจ้ะ
ครับ
แม่คำนวณคักดีที่ถ่วนน่ะถ้าว่ามาเก้าอีหลีก็คือหกหนึ่งเม็ดเดียวข้างล่างแค่นั้นน่ะจ้ะ
ข้างล่างบ่แม่
แม่นค่ะ
ข้างล่างนี่คันเก้าหนึ่งบ่มานี่หกหนึ่งมาแน่นอน
ถ้าถ้าถ้าที่โต๊ะแม่ออกออกไปแล้วทุกคนเก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์เก้าโต๊ะแม่พักมาคักๆค่ะเนาะ
ครับ
กับพวกเจ็ดเก้าอีหยังถ้าพวกเก้าบ่มาจริงๆน่ะนะสมมติว่าเก้าแม่พักหลุดเพราะว่าแม่พักฟันธงว่าเก้าสิมาล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
อ๋อ ครับ
ถ้าเก้าแม่พักหลุดจริงๆนั่นมันก็เหลือคือจังหกหนึ่งเม็ดเดียวแค่นั้นล่ะข้างล่างมันจะเป็นไปได้นะนะแต่ว่าหกสองแม่บ่ขอบอกบ่ขอว่าหรอกแต่ว่าอยู่ในสูตรแม่มันบ่มีแต่ว่ามันสูตรตามดาวมันตำกันอยู่เพราะว่ามันโซนกันที่หกสองหกหนึ่งหั่นนะแม่ขอเลือกหกหนึ่งตัวเดียวข้างล่างเพราะนั่นน่ะจังบ่เปลืองเงินว่าแม่ว่าเพิ่มเติมซ้ำนั่นล่ะนี่เด้แม่ก็เขียนไว้นี่เพราะว่าแปดเก้าอายุพ่อเพิ่นอยากซื้อก็ซื้อหั่นนะจ้ะเพราะว่ามันก็อยู่ในสูตรเฮาสูตรเฮาจริงๆมันก็มีแปดเก้าเท่านั้นล่ะที่ที่มันติดเก้ากับศูนย์เก้าจังซี่นะเก้าหนึ่งซ้ำนั่นนะจ้ะแต่ว่าแม่นี่ถ้ามันเก้ามันบ่มีอีหลีนี่ถ้าเก้ามันหลุดปั๊บหกหนึ่งมาล่างทันทีเลยค่ะเท่านี้ล่ะ
อื ม ครับ ครับผม ครับ อืม ครับ หกหนึ่งหกหนึ่งสิมาลางเลย
แม่นบ่ครับผม
อืม
เท่านี้ล่ะอะไรเงินทราบแม่ภาคว่าว่า
อันนี้เป็นสูตรแรกที่แม่ภัคเอาให้พอเที่ยงไปเนาะครับผมตอนนี้เนาะ
แม่นค่ะสูตรเก้าจ้ะ
นี่สูตรเก้าครับผมนี่
ถ้าบักศูนย์เก้าของแม่ภาคนี่รุดนี่ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งแม่ภาคนี่รุดนี่
ครับ มันจะเป็น
เออก็แปดเก้าพออายุพอเนาะ
ครับ
มันสิถ้าถ้าเก้าแม่ภาคว่ามั่นใจว่าล้านเปอร์เซ็นต์มันบ่มาถ้ามันหลุดปุ๊บมันสิเข้าสูตรสูตรสูตรเต็มแม่ได้บัดนี้ใช่ละสูตรเต็ม
ครับ ครับเอาเอาสูตรเต็มมาเบิ้งอีกครับผมนี่นี่สูตรเต็มครับ
แม่นบ่ สูตรลาวบ่จัก
เดี๋ยวแม่ภัคเลือกก่อนครับเดี๋ยวพอเที่ยงใส่เบิ้ง
เดี๋ยวกันเด้อจ้ะ
ครับให้แม่ภัคเลือกก่อน
เนี่ยมันเฮ็ดสมกัน <laughs> จักลาวจักไทยมันยากนำลูกหลานก็ได้บ่ได้อันนี้
แม่นอยู่ อันนี้คือสูตรสูตรที่แรกที่พอเที่ยงมาติดตามตัวเลขกับแม่ภัคเนาะครับผมเราเห็นกันอยู่ตรงหน้าครับผม
นี่ค่ะแม่ภัคสิให้เบิ่ง
นี่ นี่ครับผม
สูตรมันจริงๆเนาะจ้ะ
ครับ
สมมติว่าศูนย์เก้าแม่ภัคนี่มักแม่นบ่มักแต่แรก กับรองเก้าหนึ่งนี่ กับแปดเก้านี่ระหว่างสามคู่นี่
ครับ
แม่แม่คิดว่ามันควรจะมาล่างได้แน่นอน ถ้าบักนี่บักเก้าแม่ภัคหลุดปั๊บแม่นบ่
อืม ครับ
มันจะมาวิ่งห้ากับหกบักหกหนึ่งสีแดงใส่ทันที่เป็นข้างล่างเลยนะจ๊ะ
โอ้
บ่ไปไสเลยบาดนี้อยู่หายกัวลามไหวเลย
บอกง่ายๆหกหนึ่งนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ที่สมควรแม่นบ่แม่ภัคสิเป็นตัวเด่นแม่นบ่
ที่จริงนั่นสูตรของแม่เนาะสมมติว่าหาแม่เข้าเข้าบนหกแม่ต้องอยู่ล่างสูตรจริงๆได้นี่
ครับ ครับ
คือเก้านั่นแม่มาจะใส่คือเก้านี่แม่เอามาจาก เก้าศูนย์หนึ่ง
อื
แล้วก็มาส้นแต้มได้เก้าแปดเก้าแต่ว่าเลขส้นแต้มแม่เก้าแปดเก้าเคยได้เงินสามตัวมาแล้วก็
ม อืม
พี่กายนี่สองครั้งนะจ๊ะ
อ๋อ
แม่ก็ได้มักศูนย์เก้าเก้าศูนย์ถ้าห้าวิ่ง ถ้าห้าเรียนเก้าศูนย์หนึ่งมันจะเป็นศูนย์เก้าแม่ก็ได้มากขนาด
ครับ
แต่ว่าขันบักนี้รุดปึ๊บสมมติว่าเก่าบ่มีค่ะ มาบักนี้แน่นอน
อื
หกหนึ่งบ่ต้องกลับเลยข้างล่างเม็ดเดียว
ม ครับ
เท่านี้นะ การเฮาวิเคราะห์เลข
อืม
ตัวเลขนะ
ครับผม
มีแปดเก้าศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเนี่ยจ้ะควรจะมาได้แค่ล่าง
ครับ อืม ครับ
บัดนี้ด้านบนนี่แม่แม่มักส่วนโตของแม่นี่ศูนย์ห้าศูนย์นี่ถ้าบักศูนย์ห้าห้าศูนย์มามานี่ก็คือห้าหนึ่งห้าเก้า
ครับ
ตรงกับเลขฝันพอดีเลยสามห้าเก้าเท่านั้นล่ะ
ตรงเข้ากับความฝันเลยบัดนี้
แม่นแค่นั้นล่ะจ้ะมันควรมันจะเป็นไปได้หนนะนี่เด้นี่
อื ม นี่ครับผมสูตรแรกมันก็มีคู่ตัวอยู่เลยครับท่านผู้ชมบ่มีแต่หกหนึ่งเนาะแม่ภัคบ่ได้เขียนหกหนึ่งให้
หกหนึ่ง
ครับ
<laughs> หกหนึ่งมันมีในสูตรเต็ม เพราะว่าแม่เลือกเก้าแม่นบ่มื้อนั้น
อืม ครับ
แม่มาคำนวณเบิ่งเนี่ยถ้าเก้ามันหลุดปรับคือหกหนึ่งมาแทน
เอาเอาปากกาให้แม่ภัคเนี่ยเอาปากกาสีน้ำเงินนั่นเอาเขียนหกหนึ่งให้แน่แม่ภัคใส่เขียนใส่ตัวนี้ละ
ทันทีจังซี่นะ เพราะว่าอันถ้า
แม่ภัคว่าอยู่ล่างมันก็ต้องอยู่ล่าง
แม่น
ครับนี่
บ่ให้บ่ให้ไปบนเลย
ครับนี่หกหนึ่งนี่
แค่นี้จ้ะ
ครับ
ครั้งแรกเนาะ
ถ้าบักนี้รุดถ้าพวกนี้รุดนะจ้ะมันสิมาแล่นใส่นี่ทันทีเลยนะจ้ะ
อืม ครับผม อืม
แค่นี้ล่ะ
ครับ
พี่พี่ด้านบนนี่แม่ว่ามันเข่าแล้วนี่เลขสามคู่นี่
ครับผม
เลขระหว่างสามคู่นี่บ่เข่าตัวใดกับตัวหนึ่งเพราะเพอมันจะเข่าเลขความฝันไป สามตัวจังสี่ก็ได้นะจ๊ะ
อ
ห้าเก้าครับล่าง
ื ม
สามห้าเก้านะ
เอาเอาเขียนสามหาเข้าให้อีกแม่แม่
สามตัวครับคือความฝันนะครับผม
เพราะว่าเลขความฝันน่ะนะ
ความฝันกับสามห้าเก้า
<laughs> เอาใส่วางนี่ก็ได้นี่แม่นี่
ครับกับสามตัวกับขังหกศูนย์หานะครับ
สามห้าเก้านี่เนาะ
เพราะว่ามันตรงกันกับสูตรคำนวณนะจ๊ะ
เออ
ครับ
นี่แค่นี้ละแม่เพิ่มเติมสองหางแทนละมื้อนี้นะจ๊ะ
ครับ
ฝันของคุณแม่ภาคเฮา สามห้าเก้า
นี่ครับผม นี่คือ คือทุกตัวอยู่ในนี่ที่แม่ภัคเว้านี่มันมีเบิดแล้วแม่นบ่ครับผมถ้าสมมุติว่าเลขเก้าแม่ภัคนี่หลุด มันสิแล่นเข้าตัวนี้เรื่อยหกหนึ่งเรื่อยแม่นบ่ครับผม
ค่ะ
เออ
แปดเก้าเอาอยู่บ่เอาอยู่พ่อใหญ่หั่น
เอาครับผมเอาไว้
เพราะว่าอันพ่อเราขี่เครื่องบินก็เอาอายุเรานำเนาะ
ครับ ครับแล้วแต่แล้วไผสิมักบ่มักก็บ่ว่ากัน
แค่นี้ล่ะจ้ะแล้ว แม่นค่ะแล้วแต่สิมักบ่มักหั้นนะแค่นี้ล่ะ
ก็แค่เอาให้เต็มสูตร แต่ว่าแม่ภัคบอกอยู่แล้วก็คือตัวนี้นี่ครับผมถ้า ถ้ามันเป็นรางได้นี่มันจะเป็นตัวนี้
ตัวนี้มันก็อยู่ในสูตรคือกันจ้ะถ้าบัก
ครับ ตัวนี้สูตรก็มีเป็นบ่แม่นี่
แม่นค่ะถ้าบักเก้ามันหลุดจริงๆเนี่ยมันสิแล่นใส่บักนี้ทันทีเม็ดเดียวนะจ้ะความหมายของแม่ภัคน่ะนะ
อืม อ๋อ ครับผม เอาเอาเอาบอกความฝันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแม่บัดนี้เอาความฝันจะเป็นอย่างคือคือว่าอันสามหาเก้านี่มาจังไหนมันมันตามสูตรมันก็มีอยู่หาเก้าอยู่
สามห้าเก้าแม่ฝันว่าเครื่องบินมาหาพ่อจ้ะเครื่องบินลำบักใหญ่จ้ะ บัดนี้แม่ก็เลยแนมไปก็เลยเห็นเบอร์อยู่เครื่องบิน ข้างบนนั่นแปด สี่เจ็ดข้างล่างสามห้าเก้าจ้ะ แต่ว่ายามมื้อเช้าสิใส่บาตรมันก็เห็นอยู่ข้าวต้มอีหลีนะจ้ะมันเป็นตัวเลขสามห้าเก้านะจ้ะแม่ก็เลยจับใส่บาตรให้พระอาจารย์ไปเบิดนะจ้ะ
สามหาเก้า อยู่เครื่องบินก็เห็นสามหาเก้า
แม่นค่ะ
วันนี้มันความจริงวันนี้ตื่นขึ้นมามันสิมาเอาใส่บาตรนี่ก็เห็นคนในข้าวต้มอีกสามหาเก้า
แล้วก็ แม่นค่ะ
มันก็เลยไปคิดว่าหรือเพิ่นมามาบอกจังสี่บ่เนาะแม่พักเนาะ
แม่ก็คิดว่าเพิ่นสิมาให้ มันศูนย์ห้าบ่แม่นบ่ลูกก็สิสามห้าเก้าบ่สิบ่จัก เพราะว่าแม่ก็เห็นเลขอีหลีแม่ก็บอกแต่ลูกเจ้าของกับพวกลูกพวกหยังเจ้าของบอกแต่ลูกสาวนะแจ้งมาก็บอกปั๊บโลด
ครับ อ
เพราะว่าแม่สิบ่บือกให้ไผคันถามก็คือบอกคันบ่ถามก็บ่บอกซ้ำบ่เทื่องนะมื้อนั้น
ม
แม่ภัคฝันอยู่บ่บ่ว่าแม่ก็บ่บอกให้ฟังนะผู้ใดถามแม่ก็จังบอก
คนสื่อเนาะ
บัดนี้บัดนี้เขาเจ้ามาเล่นก็ได้ว่าโอ้ยฝันว่าอีพ่อขี่เครื่องบินน้อยเมื่อคืนนี่
อื
ก็ฝันเนี่ยนี่เด็กอยู่เครื่องบินก็มี
ม ครับ
แปดสี่เจ็ดสามห้าเก้า
เอาแม่เน้นให้แน่บัดนี้เอาเน้นเอาเอาเน้นเอาความเว้าซื่อๆเอา เบิดสุดตัวที่อยู่ในนี่นี่ถ้าเป็นแม่แม่ที่ ให้เน้นตัวไหนที่สุด
ที่สุดบ่ค่ะ
ครับ เอาสองสองคู่ก็ได้แม่สองคู่ก็ได้
ที่สุด ที่สุดแม่มักบักศูนย์เก้าตัวเก่าแต่ว่าเพิ่มเติมหกหนึ่งถ้าศูนย์เก้าแม่บ่ดุดปึ๊บบักหกหนึ่งสิมาลางทันทีแม่คิดว่าคำนวณสูตรคำนวณแม่เลยเนี่ย
มันสิ ครับ คันมันหลุดก็สิเป็นศูนย์เก้าแม่นบอกครับถ้ามันหลุดเก้ามันก็สิเป็นหกหนึ่ง
แม่นถ้าบ่ดุด แม่นถ้ามันดุดตัวนี้ก็คือบักนี้สิแทนทันทีนะจ๊ะ
อืม ครับ บัดนี้ข้างบนนี่แม่
ข้างบนนี่
ก็ยังมั่นใจอยู่บ่
แม่ก็ยังมั่นใจสูตรเดิมตัวเดิมเป็นหยังคือมั่นใจสูตรเดิมตัวเดิม เพราะว่าแม่ฝันว่าได้เก็บเห็ดเพาะใส่กำมือมันต้องบักนี่ล่ะนี่ถ้าแม่ว่าเนาะ
ครับ อ๋อแต่ว่ากะ
เออแต่ว่าก็อย่าสิทิ่มเด้ความฝันนี่เพราะว่าแม่คนฝันแม่นอยู่หั่นนะแม่ก็อยากให้เอาเพราะว่ามันก็ตรงสูตรคำนวณ
อืม ครับ
แค่ซื้อสามคู่นี่ซื้อบ่ได้บ่ค่ะ ซื้อบ่กลับนี่นะค่ะเบิดหกสิบบาทเท่านั้นจ้ะ เอา แค่สามคู่นี่หกสิบบาทเท่านั้นค่ะบ่ได้กลับเลยค่ะ
ครับ ครับผมเอาก็คงจะชัดเจนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็มาถามให้ชัดๆเลย
ค่ะ
ตัวเลขนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับแต่ว่า
ซ่าแม่ก็บ่อยากให้ป้าทิ่มนะนะมันถือสูตรคำนวณแล้วถือความฝัน
ครับ
บัดนี้ซ่าแม่วิเคราะห์เนาะถ้าบักศูนย์ห้าห้าศูนย์บ่มามันคือสิมาแล่นใส่บักห้าหนึ่งคือบักห้าเก้านี่มันตรงความฝันแม่ก็บ่อยากให้ป้าหั่นนะ
อืมอ่าเนาะครับผมเนาะ
ค่ะ
ชัดเจนครับผมเอา
สามคู่นี่ซื้อบ่ได้บ่
<laughs> น่ามันก็บ่หลายเนาะแม่พักเนาะ
สามใบเท่านั้นจ้ะ
บ่หลายได้อครับท่านผู้ชมเลขเท่านี้เนาะ อ่าเดี๋ยวพอเที่ยงสิสรุปให้พี่น้องได้ฟังแต่ว่าเฮาก็ขอขอบคุณแล้วก็กราบลาแม่แม่พักไปก่อนเนาะครับผมเนาะ
ค่ะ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 สวัสดีค่ะเอฟซีสุขๆมันๆเด้อค่ะปังๆเด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ ขอให้แม่พักสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะครับผมเนาะครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่พักประจำของงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ดเนาะครับผมเนาะ
จ้าจ้าจ้า ค่ะ
ตามจริงเนี่ยเลขสามตัวมีแค่สองชุดเด้อครับท่านผู้ชม หกศูนย์ห้า หกห้าศูนย์เนาะแต่ว่าแม่พักบอกว่าเพิ่นฝันดีว่าสั่นฝันว่าพ่อได้ขี่เครื่องบิน ข้างเครื่องบินน่ะมีตัวเลขครับผมก็คือสามห้าเก้า แล้วตื่นขึ้นมาเพิ่นสิใส่บาตรก็ไม่เห็นอยู่ข้าวต้มอีกเป็นสามห้าเก้าตัวเดียวกันเป๊ะเลยครับผมท่านผู้ชมเพิ่นเลยยกมาเป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่งของสามตัวเนาะชุดสามตัว คล้ายๆแม่พักว่าปู่เพิ่นสิมาย้ำให้นี่ล่ะครับผมผมว่าน่าจะมั่นใจว่าน่าจะเป็นปู่มาย้ำให้ ตัวเลขสองตัวก็ยังคือเก่าครับผมหาศูนย์ศูนย์ห้าห้าเก้าเก้าห้าเป็นชุดของมันนี่แหละครับแต่อีกชุดหนึ่งเพิ่นว่าถ้าเก้าบ่มาหลุดเก้านี่หกหนึ่งสิมาแทนเสียบแทนเลขปุ๊บเลยเพิ่นว่าเอานะครับผมเนาะ ถ้าท่านผู้ชมถูกอกถูกใจตัวใดชุดใดก็ลองไปพิจารณาเอาเองหรือว่าท่านใดที่มีทุนแน่กับการหน่วยเบิดคู่ตัวเนาะขนาดนักเน้นๆตัวใดที่เจ้าของชื่นชอบ สุดท้ายนี่พอเที่ยงกะ ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลหรือว่าสตาร์ดาชาแนล วี สอง ด้วยนะครับผมเนาะให้ทุกท่านสุขๆหวานๆถูกหวยด้วยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสมุทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนแต่ว่าจะฝากไว้ใส่ครับพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์โชคลาภหรือว่าค้ำจุนหนุนดวงเนาะท่านใดอยากได้เอาไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณอยู่ในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรษัทที่ดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา